สวัสดีค่ะ เจอกันในสวนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่ค้าจะมาปล่อยบอนสีนะคะ มีชื่อว่าหริภุญชัยนะคะ หริภุญชัยนะคะ แม่ค้าปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะหริภุญชัยนะคะหกร้อย หนึ่งร้อยบาทนะคะ ใบเขาเขาจะเป็นใบเก่านะคะ เป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ เห็นกระดูกชัดเจนนะคะ เป็นบอนใบยาวนะคะสำหรับกระถางหกนิ้วหนึ่งร้อยบาทนะคะ ถ้าเป็นกระถางแปดนิ้วนะคะ กระถางแปด มีลูกติดแล้วนะคะ เขาจะแตกหน่อเป็นมางานไม้หัวนะคะ อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีกระถางเล็กลงมานะคะ คือกระถางสี่นิ้วนะคะ แม่ค้าปล่อยอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ นี่เลยค่ะ หริภุญชัยนะคะ แล้วก็ จะมีพวงซับนะคะ พวงซับนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ แม่ค้ามีพวงซับนะคะ เป็นสายหวานนะคะ สีชมพูเข้มนะคะ เป็นบอนใบดกนะคะ นี่คือพวงซับนะคะ แล้วก็ หลังจากพวงซับแล้วนะคะ ก็จะมีตะละแม่กุตะ ตะละแม่จันทานะคะสำหรับตะละแม่จันทานะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ กระถางหกนิ้วปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ส่วนกระถางสี่นิ้ว ปล่อยอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ที่จะขายวันนี้นะคะ ก็จะมีทองอุไรนะคะสำหรับทองอุไรนะคะ แม่ค้าไม่มีต้นแม่ให้ดูให้ชมนะคะ เพราะว่าต้นแม่ของแม่ค้าก็คือเขา ตอนที่ผ่าเขายุบตัวนะคะ แม่ค้าก็เลยนำหัวเขามาผ่านะคะ ทองอุไรนะคะ เป็นไม้เก่านะคะ เป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยนะคะ เป็นไม้ที่สวยมากเลยนะคะ ทองอุไรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับไซส์เล็กหมดนะคะ เหลือแต่ไซส์โตนะคะ ก็คืออยู่ในกระถางหกนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตะระแม่จันทานะคะตะระแม่จันทานะคะ กระถางหกนิ้วหนึ่งร้อยกระถางสี่นิ้วห้าสิบบาทนะคะ สนใจไซส์ไหนก็แจ้งมาได้นะคะ แล้วก็จะมีตะละแม่กุสุมานะคะ ที่จะขายในคลิปนี้ ตะละแม่กุสุมานะคะ กระถางสี่นิ้วห้าสิบบาท กระถางหกนิ้วหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่คือตะละแม่กุสุมานะคะ กุสุมาจะใบโทนสีชมพู อ่อนกว่าตะละแม่จันทานะคะ เพราะว่า แม่ค้าเลี้ยงมาสองสายพันธุ์นะคะ ก็คือจะเห็นความแตกต่างนะคะว่า ตะละแม่จันทากับตะละแม่กุสุมา ก็คือแตกต่างกันนะคะ มีความแตกต่างนะคะ ตะละแม่กุสุมาจะให้ลูกเก่งและก็ให้ลูกดกกว่าตะละแม่จันทานะคะ แต่ก็สวยเหมือนกันอยู่ค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ <coughs> แล้วแม่ค้าก็จะมีจอมทัพนะคะ จอมทัพกระถางหกนิ้วนะคะแม่ค้าอืมมันจะแพงที่ค่าส่งนะคะ จริงๆแม่ค้าก็ไม่อยากจะปล่อยออกไปแพงเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ถ้าห่อไปทั้งกระถางแบบนี้ก็ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ จอมทัพนะคะ เป็นไม้เก่านะคะ ไม้โบราณนะคะ จอมทัพนะคะ มีหลายกระถางเหมือนกันนะคะ แล้วก็สำหรับไซส์ห้าสิบบาทอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะสำหรับจอมทัพนะคะ สนใจก็ลองสอบถามมาดูนะคะ แล้วที่สวนก็จะมีแววมยุรานะคะ แววมยุรานะคะสำหรับกระถางหกนิ้วอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่ถ้าเป็นกระถางสี่นิ้วก็ห้าสิบบาทเป็นไซส์เล็กนะคะ สนใจสายพันธุ์ไหนก็ลองสอบถามกันมาได้นะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นไม้นอกตู้นะคะ เป็นไม้นอกตู้ที่ทางสวนยังมีจำนวนเยอะอยู่นะคะ ก็จะมีในส่วนของ เป็นงานไม้หัวนะคะพระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์นะคะ ที่สวนเป็นไม้เก่าแก่ในสวนแม่ค้าทำจำนวนไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ ไซส์ใหญ่ฟอร์มใหญ่นะคะ เป็นงานไม้หัวนะคะ พระนารายณ์นะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยนะคะแม่ค้าปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสั่งหลายต้นนะคะ สะดวกให้ห่อตุ้มไปราคาก็คุยกันหลังไมค์ได้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของปีกกินรีนะคะ ปีกกินรีนี่ก็เป็นงานไม้หัวนะคะ ที่สวนก็มีค่อนข้างเยอะนะคะ ไซส์นี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ถ้าใครสนใจให้ห่อตุ้มรับจำนวนหลายกระถางนะคะ ก็คุยกันหลังไมค์ได้นะคะ วันนี้ก็มาชมสวนไปพลางๆกันนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่งจะหมดหน้าหนาวไปนะคะเอ่อก็คือบอนก็ยุบตัวแต่ก็กำลังจะโผล่ขึ้นมาหลายสายพันธุ์นะคะ ที่ให้เห็นนะคะ ก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ แล้วแม่ค้า เรียงรายไว้ อันนี้เป็นบอนนอกตู้นะคะ บอนนอกตู้นะคะ ที่เห็นใหญ่ๆนี้ก็คือเป็น เป็นธิดาแม่กลองนะคะ ธิดาแม่กลองไซส์ใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ มีหลายกระถางนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เป็นไม้หัวนะคะธิดาแม่กลองนะคะ เป็นไม้โทนเหลืองแล้วก็ปนเขียวอ่อน มีจุดขาวๆนะคะ มีจุดแดง มีจุดเอ่อไม่มีจุดขาวนะคะ ไม่ค่ะพูดผิด กระดูกขาว มีจุดแดงแบบนี้นะคะ แดงเป็นยาวๆนะคะ ก็คืออันนี้คือไซส์ใหญ่ฟอร์มใหญ่แล้วนะคะ แม่ค้าว่าจะทำจำนวนต่อนะคะ แต่ก็ยังไม่มีเวลาทำนะคะออยู่ในกระถางสิบนิ้วนะคะ ถ้าใครสนใจต้นนี้นะคะ แม่ค้าปล่อยอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทนี่รวมส่งแล้วนะคะ สำหรับธิดาแม่กองนะคะ ในส่วนของธิดาแม่กองนะคะใครสนใจเอาไปทำจำนวนต่อก็ลองทักมาดูนะคะ แล้วก็จะมีสอนรักนะคะ สอนรักนะคะ ใบเขาจะเป็นลูกศรนะคะ มีลักษณะเป็นลูกศรแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้คือสอนรักนะคะ แล้วนี่คือขุนไกรนะคะ ขุนไกรค่ะ แล้วก็จะมีสีเทพารักษ์นะคะ แล้วก็จะมีหนุมานเข้าเฝ้านะคะหนุมานเข้าเฝ้านี่เขายุบตัวนะคะ ยุบตัวลงไปอันนี้เพิ่งจะโผล่ขึ้นมาใหม่นะคะ เพิ่งจะโผล่ขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์ที่แม่ค้าได้ตั้งตั้งไว้นะคะ แล้วก็จะมีกุมภกันนะคะ ที่เอามาตั้งไว้นะคะ เพราะว่ากุมในส่วนของกุมภกันตอนนี้ต้นเล็กที่สวนหมดนะคะ มีแม่ค้ามาขอเหมาไปนะคะ เหลือแต่ต้นแม่พันธุ์นะคะ เหลือแม่พันธุ์อยู่ห้าหกกระถาง ถ้าใครสนใจขอแบ่งก็ลองทักกันมาสอบถามกันได้นะคะ ราคาคุยกันได้ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะ เอ่อสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ